สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเบลฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะเบลจะพามาดูรถนะคะ Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak 149,000 ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเกียร์ 6 สปีดออโต้ค่ะ คันนี้มีการเพิ่มแพ็กเกจออปชั่นค่ะจำนวน 50,000 บาทนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งเรียบร้อยแล้วเพื่อรอส่งมอบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างและออปชั่นที่เพิ่ม 50,000 บาทเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าของรุ่นนี้เรามีการตกแต่งในส่วนของคิ้วครอบไฟหน้าค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ก็มีไฟ daylight เป็นตัว C-Cam นะคะ เป็นไฟ LED ค่ะ กระจังหน้านะคะ มีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าเป็นแบบ Raptor ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ FORD สีดำด้านขอบสีแดงนะคะ เป็นกระจังหน้ามีไฟด้วยค่ะ ไฟ 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันต่อค่ะที่ด้านล่างนะคะ คันนี้ก็มีเพิ่มในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะคะ แล้วก็เรดาร์ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือในส่วนของแพ็กเกจที่เพิ่ม 50,000 บาทนะคะ พร้อมกับนะคะ ด้านล่างก็จะมีห่วงลากจูงนะคะ 2 ห่วง อันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มากับในรุ่น Wildtrak อยู่แล้วค่ะ ตัดด้วยคางสีเงินแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้า request มาเลยค่ะว่าอยากได้ซุ้มล้อใหญ่ๆนะคะ เราก็เปลี่ยนให้เลยค่ะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วมาพร้อมกับหมุดสีเงินแบบนี้นะคะ ในส่วนของโช้คค่ะ รุ่นนี้ Wildtrak Next Gen โช้คนะคะ จะเป็นแบบ monotube ค่ะ ปีกนกก็จะมีขนาดใหญ่กว่าแบรนด์อื่นๆในตลาดเลยนะคะ รุ่นนี้เปลี่ยนยางพร้อมล้อแม็กนะคะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกสเปคยางก่อน สเปคยางรุ่นนี้จะเป็น 33 คูณ 12.5 ขอบ 20 ค่ะ แล้วก็มีการยกขึ้น 2 นิ้วนะคะ ออฟเซ็ตคันนี้จะลบอยู่ 24 ค่ะ ก็จะมีการยื่นออกมานิดหน่อยนะคะ ก็ให้สไตล์แบบออฟโรดนะคะ ก็ดูบึกบึนไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็ก Oasis นะคะ สีดำเงาตัดสีเงินนะคะ ก็หล่อๆแบบนี้ สามารถจัดได้นะคะ ในส่วนของขอบด้านข้างค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นขอบด้านข้างนะคะ ตัดสีเทากาไฟมีคำว่าเทอร์โบนะคะ ก็บ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟด้านบน แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ตัดกับสีดำด้านด้านล่างนะคะ แล้วมีไฟตรงนี้เขาเรียกว่าไฟ welcome home ประมาณนี้นะคะ จะเป็นไฟส่องสว่างด้านล่างแบบนี้ เวลาที่เราแบบว่าเข้าที่มืดอย่างเงี้ยค่ะ ไฟตรงนี้ก็จะทำงาน เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ แล้วก็ออปชั่นแพ็กเกจเสริมที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นกล้อง 360 องศานะคะ ตรงนี้จะมีที่กระจกมองข้างทั้งสองด้านนะคะ คันนี้ก็มีในการติดเพิ่มในส่วนของคิ้วกันสาดตรงนี้จะเป็นคิ้วกันสาด4ประตูนะคะ ในส่วนของราวหลังคาก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เพิ่มในส่วนของเบ้ารองมือจับค่ะ จะเป็นแบบสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบเขาเรียกว่า keyless ค่ะ keyless ก็คือเวลาที่เราต้องการล็อกรถนะคะ เพียงแค่เรามีกุญแจติดตัวนะคะ ล็อกรถแค่สัมผัสตรงนี้เบาๆค่ะ เวลาปลดล็อกก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ แค่สอดมือแบบนี้นะคะ รถก็ปลดแล้วค่ะ ด้านข้างมีการติดสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นสีเทานะคะ เป็นลาย เพื่อนๆมองเป็นอะไรคะเบลอะมองว่าเป็นลายรามเกียรติ์เนาะก็ประมาณนี้เลยค่ะ ติดยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวแวะกันนิดนึงนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นแบบดำด้านนะคะ มีคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้นะคะ การเปิดฝาถังน้ำมันก็เป็นการจ้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถ้าการทำงานของฝาถังน้ำมันตรงนี้ค่ะ จะขึ้นอยู่กับการล็อกรถหรือปลดล็อกประตูรถนะคะ ถ้าเรารถล็อกอยู่เนี่ย ตรงนี้ไม่สามารถเปิดได้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวล เวลาเราเข้าปั๊มอะค่ะ เราไปจอดจะเติมน้ำมัน อันนี้คือต้องปลดล็อกนะคะ ไม่งั้นเด็กปั๊มจะเปิดไม่ได้ ในส่วนของ Wildtrak ก็จะมี sport bar มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีเทากาไฟพร้อมราวจับสีเงินแบบนี้ ด้านหลังนะคะ เรามาดูกันนิดนึงนะคะ รุ่น Wildtrak นะคะ ระบบเบรกเนี่ยเขาจะให้เป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ หน้าดิสเบรกด้านหลังก็ดิสเบรกเช่นกันนะคะ แล้วก็งานซุ้มล้อก็จะหุ้มมาแบบนี้เลย เก็บงานได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ในส่วนของ คัสซีค่ะ รุ่น Next Gen เรานะคะ มีการขยายฐานล้อขึ้น โดยการที่เอาคัสซีอยู่นอก เขาเรียกว่าโช้คอยู่นอกคัสซีค่ะ ก็ทำให้การขับขี่เนี่ยดียิ่งขึ้น เกาะถนนมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของบันไดเหยียบข้าง อันนี้ก็มีมาให้อยู่แล้วนะคะ เราก็ใช้งานแบบไม่ต้องไปเหยียบล้อแล้วนะคะ เหยียบขึ้นตรงนี้ไม่ลื่นแน่นอนค่ะ ด้านไฟท้ายค่ะ รุ่นที่เพิ่มแพ็กเกจนะคะ 50,000 เนี่ย ก็จะได้ในเรื่องของระบบ Blind Spot ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนจุดบอดนะคะ ไปแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีการซ่อนเซ็นเซอร์ไว้อยู่ที่ไฟท้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ก็มีการติดในส่วนของครอบไฟท้ายแบบนี้ค่ะ ไฟท้ายเป็นตัว C เป็น LED แบบนี้หล่อๆไปเลยนะคะ มาดูกันที่ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็คือจะมาอยู่ในตำแหน่งของฝาท้ายนี้นะคะ แล้วก็ใต้โลโก้ฟอร์ดก็จะมีกล้องตรงนี้อีก 1 ตัว เท่ากับรถคันนี้มีกล้องทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันเลยนะคะ อยู่ที่โลโก้ด้านหน้าด้านหลังและกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะ คันนี้ X เขาเรียกว่ามันจะมี Easy Lift Easy Lift ก็คือเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงค่ะ คือมันผ่อนแรงเราก็ตามชื่อเลยผ่อนแรง อันนี้คือทำให้เวลาเราเปิดฝาท้ายตรงนี้น้ำหนักอ่ะค่อนข้างเบา เราสามารถเปิดได้ยกของมามือนึง สามารถเอาอีกมือนึงเปิดฝาท้ายอันนี้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ มาดูกันที่ตัว liner ของรุ่น Wildtrak ค่ะ liner เนี่ยจะออกแบบมาเป็นแบบลอนเล็กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นเรียบ คือตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรา ขึ้นไปเหยียบ หรือเราขนอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันจะไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบมันเป็นคลื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซุ้มล้อ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ซุ้มล้อของรุ่น Wildtrak อ่ะ มันจะคือ Next Gen ทุกรุ่นเลยดีกว่าค่ะ ซุ้มล้อจะมีขนาดที่เล็ก เพื่อการสัมภาระขนสัมภาระเนี่ยมันจะได้แบบว่าไม่กินพื้นที่นะคะ ขนได้มากยิ่งขึ้น มาดูไฮไลท์ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะมีช่องจ่ายไฟให้ 2 ช่องแบบนี้ โดยที่ช่องแรกจะเป็น power outlet 12 โวลต์ แล้วก็ช่องที่ 2 จะเป็นเหมือนปลั๊กบ้านเลยค่ะ ตรงนี้รองรับอยู่ที่ 230 โวลต์นะคะ นี่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สวยไหม ติดสติกเกอร์รอบคันแบบนี้เลยนะคะ สองด้านลายรามเกียรติ์อย่างที่เราบอก บันไดข้างค่ะ บันไดข้างของรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นสีดำตัดสีเงินขอบล่างนะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ มันจะเป็นสีดำทั้งหมด เป็นสีดำแบบนี้เลย บันไดข้างของเราเนี่ยจะทำมาเป็นแบบเขาเรียกว่ามันจะใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพื่อการเหยียบขึ้นที่ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นแบบเซาะร่องเล็กนะคะ แล้วก็กันลื่นด้วย นี่เดี๋ยวเบลลองดูนะ เดี๋ยวเรามาดูในห้องโดยสารกันนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารค่ะ ในรุ่น Wildtrak ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะคะ พร้อมกับช่อง เหมือนเมื่อกี้เลย มันจะเป็นปลั๊กบ้านนะคะ ก็คืออยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องเสียบไฟ 230 โวลต์เหมือนกัน แล้วก็มี Type C กับ USB นะคะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเวลาเราเล่นสมาร์ทโฟนอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเสียบชาร์จได้เลย เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำภายในดำนะคะ ตะเข็บสีส้ม เดินด้ายสีส้ม ตรงนี้จะเป็นห่วงมือจับนะคะ จะมีให้ทั้งหมด 4 ตำแหน่ง เวลาที่เราก้าวขึ้นลงรถเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราแบบว่าขึ้นง่าย ๆ อย่างนี้ประมาณนี้นะคะ มาดูกันในส่วนคนขับนะคะ คนขับนะคะ กุญแจอันนี้กุญแจรถอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของการดีไซน์ช่องแอร์นะคะ ก็จะเป็นกรอบสีดำเงา gloss black แบบนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ช่องแอร์จะเป็นแบบรังผึ้งเหมือนกระจังด้านหน้าของรถเลยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ รุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หุ้มหนังตะเข็บสีส้ม สัญลักษณ์ Wildtrak แพ็กเกจที่เพิ่ม 50,000 เนี่ย ก็จะได้ในเรื่องของ Stop and Go ค่ะ ระบบ Cruise Control ที่รักษารถเรา รักษาระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้านะคะ จนหยุดนิ่งได้เลยนะคะ ไปดูกันต่อที่หน้าจอกลางนะคะ หน้าจอกลางของรุ่น Wildtrak นะคะ จะได้เป็นขนาด 12 นิ้วนะคะ แล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายเลยนะคะ และก็มีระบบ Ford Pass ให้ด้วยค่ะ พอลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะคะ ระบบปรับอากาศของรุ่น Wildtrak นะคะ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ และแยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยค่ะ คนนั่งซ้ายเกิดหนาวสามารถเพิ่มอุณหภูมิเองได้เลยนะคะ คือการปรับอุณหภูมิเนี่ยแยกฝั่งได้เลย ลงมาก็จะมีในส่วนของการชาร์จแบตช่องชาร์จแบตแบบ wireless charge ค่ะ เราสามารถวางได้เลยนะคะ แล้วก็ชาร์จแบตไปเลย แต่เขาก็ยังให้ช่องเสียบไฟมาอยู่ก็คือเป็นแบบ USB กับ Type C นะคะ ต่อมาหัวเกียร์ค่ะ จะมีบวกลบอยู่ตรงนี้มันเป็น shift เกียร์นะคะ เราสามารถเล่นเกียร์ได้นะคะ เป็น 6 speed บวกลบได้เลย เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ เบรกมือไฟฟ้าก็ตรงนี้เลยนะคะ พอมันเปลี่ยนเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ จากเบรกมือแบบคันโยกเนี่ยมันก็จะเพิ่มทำให้ไม่เสียพื้นที่ทำให้เบาะนั่งของรุ่น Wildtrak เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะคะ แล้วก็มีระบบ Traction Control ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ค่ะ เบาะหนังนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีส้มนะคะ แล้วก็มีคำว่า Wildtrak ค่ะอยู่ด้านบนนะคะ ก็เป็นการบ่งบอกว่ารุ่นนี้ก็คือรุ่น Wildtrak นะคะ เบาะนั่งเนี่ยมาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าค่ะ ปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางด้วยกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่ะ 8 ทิศทางของจริง โอเค นี่ค่ะ กล้อง 360 องศาที่เบลบอกว่ามันจะมีทั้งกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ ไฟเลี้ยวแบบนี้เลย ยังไงบ้างคะ เด่นๆไปเลยใช่ไหมคะ รุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของรถรุ่นนี้นะคะ เป็น Wildtrak Gear Auto 6 Speed ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,049,000 เพิ่มแพ็กเกจนะคะ อีก 50,000 ราคาตัวรถรวมเป็น 1,099,000 ค่ะ มีทั้งหมดด้วยกันนะคะ 5 สี สีขาว สีดำ สีเงิน สีเทา สีส้ม และสีเหลืองค่ะ มีทั้งหมดด้วยกัน 6 สีนะคะ ลูกค้านะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดสนใจรุ่นไหนนะคะ ตอนนี้นะคะ รุ่นนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบค่ะ และถ้าเพื่อนๆต้องการออกรถนะคะ สามารถสอบถามแคมเปญเบลได้นะคะ ทักมานะคะที่เพจ เดี๋ยวเบลขึ้นเพจไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือโทรค่ะ มาที่เบอร์ 0946951429 นะคะ แล้วเบลจะพามาทำรีวิวรถนะคะ ในส่วนของคันต่อๆไปที่มีอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับช่องเบลฟอร์ดขอบคุณและสวัสดีค่ะ